นอกเหนือจากความช่วยเหลือขององค์กรกับ HR เนี่ยค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ทำให้คนบรรลุความสำเร็จได้คือตัวเขาเอง
ครับพี่เจี๊ยบ
วันนี้ต้องถามตัวเองว่าฉันอยากจะเลือกไปข้างหน้าหรือเปล่า
ครับ
แล้วหนีไม่พ้นค่ะในเรื่องของ Digital
คำถามต่อไปครับอยากจะเรียนปรึกษาพี่เจี๊ยบครับเพราะว่าในองค์กรของเราก็จะมีพี่ๆที่เป็น Senior Manager นะครับอยู่กับองค์กรมานานอายุอาจจะแบบว่า สี่สิบ ต้นๆนะครับนะประมาณนี้ที่เข้าใจในธุรกิจของเราเข้าใจใน business process เข้าใจใน business acumen แต่ขาดไปอย่างเดียวครับคือไม่เข้าใจด้านของ Digital Skill อย่างเงี้ยครับนะไม่มี Digital Adoption อย่างเงี้ยครับเอ่อ HR จะบริหารจัดการช่วยเหลือพี่ๆกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับพี่เจี๊ยบ
อย่างแรกเลยค่ะก็คงต้องพูดคุยกัน
ครับ
แล้วก็อธิบายให้เห็นความสำคัญ แต่ pandemic ช่วยได้นะคะในสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ทุกคนตระหนักรู้มากขึ้น
ครับ ครับ
ถ้าก่อนหน้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเหมือนกันว่าเอ๊ะ Digital มันสำคัญกับชีวิตอย่างไร ทีนี้เมื่อพูดคุยกันแล้วเนี่ยค่ะองค์กรก็ต้องช่วยในแง่ของ Channel ในการที่เขาสามารถ upskill ได้นอกเหนือจากความช่วยเหลือขององค์กรกับ HR เนี่ยค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ทำให้คนบรรลุความสำเร็จได้คือตัวเขาเอง
ครับพี่เจี๊ยบ
วันนี้ต้องถามตัวเองว่าฉันอยากจะเลือกไปข้างหน้าหรือเปล่า
ครับ
แล้วหนีไม่พ้นค่ะในเรื่องของ Digital ถ้าเราเป็นคนที่มีความเก่งมีประสบการณ์แน่นอนองค์กรต้องบอกว่านี่แหละคือมนุษย์ทองคำของพี่เหมือนกัน แต่ว่าใช้เครื่องไม้เครื่องมือไม่เป็นหนึ่งต้องยอมดูว่าข้างใน organization ของเราเนี่ยมีน้องๆที่ช่วยเราได้หรือเปล่า
ครับ
แต่เวลาให้น้องช่วยทุกครั้งเนี่ยน้องก็จะถามว่าพี่เป็นนายทำไมพี่เติมอะไรให้ฉันไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นตัวเราก็ต้องไป
<laughs> ครับ
up skill อยู่เสมอๆ
ครับ
การ up skill ทุกวันนี้ไม่ต้องไปนั่งรอห้องเรียน
ครับ
วันนี้ผ่าน device ต่างๆ คุณสามารถเข้าไปหาองค์ความรู้ได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะไม่มีใครช่วยตัวเราเองให้ไปข้างหน้าได้ดีเท่ากับตัวเราเองมีความเข้าใจ
ครับ
และเมื่อหิวแล้วเนี่ยค่ะธรรมชาติมนุษย์จะหาอาหาร เพราะฉะนั้นถ้าถามพี่ว่าองค์กรช่วยทำอะไรช่วยในเรื่องของการสร้างความตระหนักว่าเขาขาดสารอาหารอะไร แล้วเขาต้องการอาหารอะไรเพิ่มเติมให้เขาแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
อืมครับชัดเจนมากแล้วก็ทาง เอ เอส ก็จะมี แอล เอ็ม เอส Platform ที่ชื่อว่า Learndi ด้วยใช่ไหมครับพี่เจี๊ยบช่วยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับสมมติว่าพี่ๆที่เป็นระดับ
ใช่ค่ะ
Manager เนี่ยเขารู้แล้วว่าเออเขาขาดสารอาหารนี้เขาจะต้องเติมเนี่ยครับว่า Learndi ของ เอ เอส เป็นยังไงครับที่มามันคือยังไงครับพี่
เราเราคิดว่าโลกแห่งการเรียนรู้เนี่ยค่ะมันจะเปลี่ยนแปลงและจะเปลี่ยนแปลงอย่าง
ครับ
สุดๆเลย
ครับ
การมานั่งรอในห้องเรียนเนี่ยไม่ทันละ
ครับ
การรอให้องค์กรป้อนในขณะที่คุณเนี่ยรู้ว่าคุณหิวอะไรเนี่ยกว่าจะวนกลับมาถึงเนี่ยมันทำให้โอกาสในการพัฒนาและโอกาสในการแข่งขันของคุณน้อยลง เพราะฉะนั้น Learndi เนี่ยค่ะคือแพลตฟอร์มที่เป็นตัวช่วยต้องบอกงี้ มีทั้งองค์ความรู้มากมายซึ่ง เอ เอส เนี่ยค่ะไปจับมือกับ partner ที่สำคัญสำคัญนะคะอาจารย์ก็น่าจะนะคะต้องบอกว่าเป็น
ครับ เยี่ยมเลย
partner ที่สำคัญที่ทำให้องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยค่ะเข้ามาสู่มือพนักงานได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านทุก device เพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
เวลาพนักงานของ เอ เอส เนี่ยค่ะอยากรู้เรื่องต่างๆเนี่ยค่ะก็สามารถเข้าผ่านแพลตฟอร์มนี้ แล้วก็ไปต่อถึงองค์ความรู้ที่เราอยู่กับ partner ได้ เหมือนกับวันนี้ค่ะ ทุกคนอยากรู้อะไรคีย์หาอากูก่อน
กู ถาม Google ก่อนครับ
นะคะใช่ไหมคะ แต่อากูเนี่ยมีทั้งความรู้ที่กลั่นกรองมาแล้วและไม่ได้กลั่นกรอง เพราะฉะนั้น
ครับ
องค์กรเนี่ยค่ะมีหน้าที่ที่จะเอาตัวนี้ค่ะ เป็นความรู้ที่ถูกกลั่นกรองมาแล้วให้ไปอยู่ในแพลตฟอร์มค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยครับพี่เจี๊ยบ
ค่ะ